สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผม Passto นะครับ
กระแตค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่น one two switch ต่อนะครับ
เย้
<laughs> โอเค ระหว่างที่รอโหลดเกม จิ้งจกร้องเฉยเลย
เอาสิวันนี้มีอะไรมานำเสนอ
อ่ะ เดี๋ยวให้เข้ากับบรรยากาศใส่หมวก ไอ้แปลงร่าง
วันนี้เป็นอะไร
วันนี้แปลงร่างเป็นมาริโอ
One, two, switch. Here we go.
หลังจากที่แล้วนี่ลองผิด ลองถูก
Game on.
<laughs> เรียกว่าเล่นสดๆไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ใช
ทีนี้จัด
่
ใส่ตะเกาหน่อย เอาไอ้อามีบงอามีโบ ใส่ชุดสวิตช์ซะหน่อย
นี่วันนี้แต่ก็มี
<laughs>
หมวกลุยจิ
เดี๋ยวใส่สเต็ปก่อนนะ เออเป็นจอยจอยขวาใช่ไหม ก็ไปเลย เดี๋ยวนี้เขาเป็นจอยซ้าย
โอเค
แต่จากคลิปแล้วมันกลับด้านสลับกันเลยมึนงงคลิปนี้ผมเป็นจอยซ้ายอีกแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นหมวก วันทูสวิตช์นั่นแหละ จะเป็นแบบเลือกเกมเอา
To start, we need two players.
จะเอาเกมอะไร ดี
When you're each ready, grab a Joy-Con.
กดปุ่มให้มันไฟติดก่อนเออ
All right, ready? Did you feel that vibration? If so, stand on the right side.
จอยขวาเขย่าเลย
Did you feel that vibration? If so, right on!
จอยทางนู้นน่ะผมต้องหันมามองเสียเปรียบไหมเนี่ยก็เสียเปรียบเลยเอาจริงอ่ะ อ่ะ เอาไง
อะไรก่อนดี
ใครเลือกก่อนมาของฉุกใครชนะเลือกก่อน
อุ๊ยตก
<laughs> ถือดีถือดีนี่ฮะอันตรายนะครับจอย จอยกระเด็นติดหน้าเลย
เด้งตีหัว
Telephone.
ก็แบบลืมอ่ะว่ามันแบบ
จับก่อนสิ
ลืมว่าจับเป่ายิงฉุบก็ขวาไง
ใส่สายรัดเออ ดีไม่มีสายรัดนะครับมา
โอ้ยิงฉุบ
ยิง
ฉุบ
ผมไม่เลือกก่อนนะครับ อ่า เริ่มจากง่ายๆ เอานี้เลย Samurai Training
ง่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ระดับความยากแค่สองพลิกเอง
Ready? Start.
คนหนึ่งฟันนะครับอีกคนหนึ่งรับ
Switch.
ได้ มา
Ready? Start.
Game. Samurai Training.
ผมไปผมไปฝั่งซ้ายนะ ครับ
Hold your Joy-Con in one hand and bring your hands together to catch the sword.
แต่ฝั่ง ขวา แค่ลองตบเทส เอาละไปสุ่มใครได้ฟันใครได้ตี
Right swings first. Ready?
เขาฟันใช่ไหม
ใช่
Start.
เออไม่ได้กินหรอก
Nice. Switch. Ready?
ขอให้มองหน้ากัน
Start.
แว่นมันหายไปไหนวะเนี่ย
อันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ใส่ไม่ได้กินหรอก
Nice. Switch.
ทำไมไม่ใส่แว่นล่ะ
Ready?
ไม่เอาอย่ามาหลอกล่อนะ
ใส่แว่นดูดีตั้งเยอะสาวแว่นสุดยอดไม่เคยได้ยินหรอก
Start.
พูดมากโดนตาหัวเลย
Game. You're starting to get it.
เย่
โอเคเราเปลี่ยนเกมเลยจะได้อีกรอบไหม
เอาไงอะแล้วแต่เปลี่ยนเกมเลยก็ได้หรือว่าจะสามรอบ
อ่ะเปลี่ยนเกมเลยก็ได้เฮ้ยอีกรอบเลยให้มันชนะสองในสามสิบ ใช่ไหมอ่ะเออ
Samurai Training.
กดสิ
Hold your Joy-Con in one hand and bring your hands together to catch the sword.
มาเลยมาเลยมาเลย
Left swings first. Ready? Start. Game.
เกม
You must train harder.
สติสติใช่ไหม
สติใช่ไหมสติมาเสมอละตาตัดสินแล้วตอนนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
Samurai Training.
Hold your Joy-Con in one hand and bring your hands together to catch the sword.
มันต้อง เทสในการตบก่อนทุกครั้ง
Left swings first. Ready? Start.
เรียบร้อยครับ
Game.
<laughs> ถูกหลอกง่ายดายอะไร เช่นนี้
You must train harder.
แพ้แล้วอย่าพานสินะเลือกเกมเลยคือแพ้ไปละเอาสักห้าเกมแล้วกันนะครับคลิปนี้ไม่เอาซ้ำ
ไม่เล่นไปแล้ว ก่อนก่อนหน้านี้มันมีเกมที่เรายังไม่ได้เล่นใช่ไหม มีไหมก่อนหน้านี้
เลือกมาเลยเอาอะไรก็ได้
ไม่อยากเล่นเกมนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ได้ได้
ก็ได้นี่ก็ได้
หมุน save Save Crack เฮ้ยเราเป็นโจรกันนะครับ เดี๋ยวเก้าอี้ก่อนนะ อ่ะถอดสายก่อนเกมนี้ต้องถอดสาย ถอดเป็นไหม ดึงล็อกขึ้น แล้วก็ ดูให้ดูก่อนด้วย ถอดละ
Safe crack.
โอเคถอดเรียบร้อยแล้ว ผมไปฝั่งซ้ายนะ
Hold your Joy-Con vertically.
กดปุ่มนี่ อ่า
Turn your Joy-Con ninety degrees to find where the vibration feels a bit different and hold that position.
นี่ เกมเนี้ยมันเจ๋งมากครับท่านผู้ชมก็คือไอ้จอยคอนเนี้ยที่มันเรียกว่าไอ้เทคโนโลยี เอช ดี Rumble อ่ะมันจะแบบสัมผัสได้เลย ไหนวะ เอ๊ะ เรียบร้อยครับ คือสัมผัสของมันอ่ะพอเราผ่านผ่าน
Nice work.
เขาเรียกว่าไงนะแบบรหัสใช่ไหมผ่านปุ๊บมันจะแบบมันจะดัง
ใช่
แบบมันจะสั่นแบบเหมือนเรางัดกุญแจจริงๆเลยนะ
ใช่มันจะรู้สึกเลยว่ามันแบบเป็นล็อกแบบกึกอะไรอย่างนี้
ใช่ นะสองในสามนะ
จัดมา
ทีนี้ต้องใช้ประสาทสัมผัสนะครับ
Safe crack.
Hold your Joy-Con vertically. Turn your Joy-Con ninety degrees to find where the vibration feels a bit different and hold that position.
เนี่ยมันจะ ให้เพชรก่อนแล้ว เราผ่านเนี้ย มันจะติ๊ก มันจะสัมผัสได้ แล้วเราหมุนปุ๊บแล้วเราผ่านตรงที่มันถูกมันจะมันจะสั่นติ๊กนึงเราต้องหาตรงนั้นให้เจอ ใครหาไวก่อนสามครั้งก็ชนะ เจอละ แหม ผมใช้วิธีหาไวๆก่อนเลย พอมันผ่านปุ๊บมันก็มันจะกระตุกเองอะ
เดี๋ยวหายไปไหนอ่ะ
แถวนี้แหละ เอ้า เดี๋ยวละ เรียบร้อย
ไม่เจอ
ว้า
ไม่เมื่อกี้รู้สึกแล้ว
สองเกมติดแล้วนะ
เมื่อกี้รู้สึกแล้วแต่ว่ามันแบบ
นะแต่เขาเลือกเกมนะ เอาเล่นกัน
ได้
โอ้ยไวมากสามเกมเลยนะ
Three, two, one, start!
เกมนี้ง่ายๆเลยก็ให้หมุนโซ่ออกจากจอยคอนเนี้ยหมุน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  ใครเอาโซ่ออกหมดก่อนก็ชนะ
ใช่
แต่เราต้องหมุนให้ถูกลายนะเราหมุนมั่วไม่ได้นะเราต้องดูโซ่ดูจอ
Game!
คนต้องหันหน้าดูจอดีๆนะ
Treasure Chest!
Treasure Chest เลยสมบัติ
Captain, hold your Joy-Con sideways and press a button.
กดสองปุ่มให้เราค้างไว้ อ่า ต้องยืนยันไงใ ห้ให้เราถือแบบถูกต้อง
Three, two, one, start!
เฮ้ยเจ้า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  เอ้ยเอาเยอะกว่าเดิมอีก ได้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  ผ่านแล้วนะจ๊ะ
Game!
เฮ้ย ไม่น่าประมาทเลย
เย้
อีกแค่เดียวเองอ่ะ
เย้
ยังยัง
Great job, Captain.
ยังไม่จบ ใช้เวลายี่สิบเจ็ดวิเหรอ ได้ได้ได้
เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร อะไร
Treasure Chest!
มา เกมนี้จำเป็นต้องดูหน้าจอ
Captain, hold your Joy-Con sideways and press a button.
กดพร้อมกันเออ
Three, two, one, start!
นี่ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย จะบอกตามตรงนะเอาจริงๆชีวิตจริงผมแกะเชือกไม่เก่งเลยนะกรรไกรเก่งอย่างเดียว เฮ้ยติดอะไรกันเนี่ย
Game!
สมบัติต้องเป็นของข้า
มันติด
นี
Great job, Dragon.
่ ชนะแล้ว
โอ้เพิ่งเกมเดียวเอง มา
ชิ
เลือกเกม เลือกเลย
เอาเกมอะไรดีอะ
อะไรก็ได้
อยากเล่นเกมอะไร อันนี้ไหม
เอาจริงดิได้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 หมดอ่ะ
ไม่เหรอไม่เหรอ เอาแบบสักสามเม็ดพริกสามเม็ดอะไรอย่างนี้ มันไปแล้วอันนี้อะไร
ได้หมดได้หมดได้หมด ปิงปองเหรอ
เลี้ยงเด็ก
เด็กดอไหมล่ะ
ไหนก็ได้อะ
อ่าใส่สเต็ปก่อนอันนี้ ระวังอย่าใส่กลับด้านล่ะ ใส่กลับด้านแล้วลำบากหน่อย อันนี้ก็กติกาก็จะเหมือนควิกดอทุกอย่างครับแต่ว่า
Ready.
ดูเองแล้วกัน
Steady.
Fly! Fork! Foot! Fire!
เฮ้ มันจะมีคำพูดหลอกอยู่นะครับอย่างเช่นไฟฟูดฟอกอะไรพวกนี้ ถ้าเรายิงก็คือแพ้เลยเราได้ยินคำว่าไฟเท่านั้น
Yeah. Oh, no! Fake draw.
Fake Draw โอเค ทำไมอ๋อโอเคนึกว่าเธอ
Lower your guns.
สาย ปืนลงต่ำ
Face each other.
รับสายให้หน่อยระวังปืนปิวอ่ะ
Lower your guns with the muzzle facing the ground.
<laughs> เดี๋ยวจอยปิวอีกอ่ะ
มันไม่
Face each other.
มามองหน้ากัน
Ready. Steady.
Fever!
นี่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 
Fruit! Fury!
เอาดิ
Friends! Fox!
เฮ้ยเดี๋ยว
You jumped the gun.
Listen carefully next time.
เขาแพ้ว่ะ เอ้ยเสมอ ไม่ใช่ดิ ดี คิว คือเขาฟาวไง
อ๋อตัวยิงก่อนแบบนั้น
ใช่ใช่ ถือว่าเขาแพ้ไปแล้วกัน
เรามาหลงกลกับหมานี่น้อย
Fuck ลงกับ fuck ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิเอามาเอาใหม่
ไม่น่าเลย
Fake draw.
มาชักปืนก่อน
Lower your guns.
Face each other.
ว่าไงลุยจิ
Ready. Steady.
Farm! Fly! Fire!
ไม่ต้องดูก็รู้
Good ear.
<laughs> เสมอนะ ตาหนึ่ง
กากเลือด
ดูว่าใครยิงไว อือหือปฏิกิริยาแบบคำว่าไฟของชายเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด วิ เธอกว่าจะรู้คิงหนึ่งวิหนึ่ง
อ่ะมามา หัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนเหรอถอดหมวกได้นะ
หัว
เดี๋ยวจบเกมนี้ก็ถอดก็ได้ถ้ามันไม่สะดวกอ่ะ
Fake draw.
Lower your guns.
มองตามองตามันจะ มองภาพภาพกระหลอก
Face each other.
ใช้หูฟังอย่างเดียว
Ready. Steady.
Fox! Fox! Fire!
แพ้แน่เลยอ่ะ
เจอคำว่าฟอกหลอก
Good ears.
เด็กน้อย
ไปเลือกเลย เกมสุดท้ายแล้วใช่ไหมเกมสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่เราจะเล่นเยอะกว่านั้นก็ได้
ได้ได้ได้แล้วแต่เอาอะไรอ่ะ ต่อยมวย
เจอกีตาร์เลยว่ะ
สิ
อ่า Air Guitar ครับตอนนี้
Face the crowd! One, two, three, come on!
ระดับฮิตสูงมาก เกมนี้หันหน้าเข้ากล้องกันนะ ว่าหันหน้ามองกันนั่นแหละดวลกัน
แล้วแต่
Come on!
Come on
Come on!
เอ้า
Come on, come on!
ดูว่าใครจะล็อกกว่ากันใช่ไหม
Rock and roll! Woo! Thank you!
อ่า
Air guitar!
อันนี้ต้องใส่สายรัดนะฮะ ไม่งั้นปลิวได้ นี่จอยมันไม่ถนัดมือซ้ายเขาเลย นี่ใช่ไหม เอ้ยจอยสั่นแล้ว
Hey! Rock out to the rhythm and put on a show!
เริ่ม แล้วเหรอไม่มันเทสไง
Be mindful of your surroundings. Okay, shake it, Joy-Con!
เอ้ย เอ้ย
All right, face the crowd! Let's rock! One, two, three, come on!
เอ้ยไม่เห็นมีคะแนนเลยไม่ได้มองหน้ากัน อะไรเอาเล่นเออ
Rock out! Come on! Come on!
เออ
Come on!
อุ้ยคะแนนอะไรเยอะ กว่า
Come on, come on! Come on!
เอ้า
Come on! Yeah! Come on!
ไม่เอา
โอ้ยปวดมือ
Rock and roll!
ไอ้โล
Woo! Thank you!
โอ้ยมือสั่นละ โอ้ ชนะ
โอ้
Show some love!
โอ้ย ดูดู
แพ้ไปสามร้อย
สามร้อย สามสิบเฮ้ยสามร้อยยี่สิบแปดคะแนนยี่สิบเจ็ดคะแนน
เหนื่อย
อีกรอบไหม
อีกสักสามรอบไหม
<laughs> อีกรอบอีกรอบแล้วกัน
มา โอ้ยปวดขา มาเปลี่ยนข้าง
ไม่ได้ไม่ได้
Air guitar!
Air Guitar จริงๆอ่ะ
Hey! Rock out to the rhythm and put on a show! Be mindful of your surroundings.
ถ้าเรา ช้าๆอย่างเงี้ยมันก็ช้าจริงเลยนะ
Okay, shake it, Joy-Con! All right, face the crowd. Let's rock! One, two, three, come on!
เอ้า ตัวเหรอได้เลย
Rock out! Come on!
โอ้ยเดี๋ยว คิว
Come on! Come on! Come on, come on! Come on!
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคะแนนเรา ห่างกันสองคะแนนแล้วครับตอนนี้
ปวดแขน
เจอสายล็อก นี่ขนาดมือไม่ถนัดนะเนี่ยมือซ้ายอ่ะ
Rock and roll! Woo! Thank you!
โอ้โหสายล็อกนี่คือลำบาก
Show some love!
โอ้โหดูคะแนน หกพันสี่เยอะกว่าเดิมอีก เหนื่อยอะ เกมนี้ปิดท้ายไหม ไม่เอามันยากไป อ่ะเรามาเล่นเกมง่ายๆปิดท้ายดีกว่า ก็คือเกมระดับความยากหนึ่งพลิกเกม Zen สมาธิ เฮ้ยใช่ไหมมันแปลว่าสมาธิใช่ป่ะ
มา
เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับนิ่งที่สุดเท่าที่นิ่งได้ผมเสียเปรียบแล้วเนี่ยมือสั่นแล้วเนี่ย
เหมือนกันไม่ต่างกันเลยปวดแขน
หอบมากตอนนี้เหนื่อย
ออกกำลังกายดีมากเลย
นี่ไง ใครขยับเยอะกว่าก็จะแพ้ไป
Stop!
ไม่ที่ใครขยับจนถึงจำนวนจำนวนทูบมันดับก่อนก็แพ้
ใช่
Zen.
เกมนี้ได้เหงื่อจริงๆนะคุณผู้ชมสุดยอดเลยเห็นอย่างนี้ไม่อะไรมากแต่แบบได้แขนเนี่ยปวดแขน ได้เหงื่อ นี่ขนาดเล่นตอนกลางคืนนะเนี่ยอากาศเย็นๆยังแบบเหงื่อแตกได้ขนาดนี้เลย อ่ะตอนนี้คือสุ่มท่าโพสนะครับ
Face each other and take a pose.
ยังไง
โพสตามท่าที่มันบอกไง ย่อเออ
Three, two, one, start.
มองหน้ากันดิ เจ๊
ทำไมต้องหันหันหน้าไปทางนู้นสิ
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
Feel the burn.
มันคือนก โอ๊ยปวดขาแล้วเนี่ย
โอ๊ยปวดขา
ปวดขาเหมือนกัน
แย่ แล้ว
I'm quite jealous of your hair today.
พุงออกแล้วเนี่ย <coughs> เจ๊
You're really going for it. Stop! We have a winner!
โอ้ยแพ้ว่ะ
เย้ชนะ เหมือนตอนแรกเขาจะลดเยอะกว่านี้มากเลย
โอ้ทุกคนได้ต้องสามสิบกว่าวิเลย ไม่น่าเชื่อแล้วนิ่งอะไรนี่เลยเหรอ มาอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกไหม
Zen.
หันหน้าไปทางนู้นสิ ตัวหันหน้าไปทางนู้น
เดี๋ยวสิ ท่า อะไรน่ะ
Face each other and take a pose.
ยืน
ต้อง เสียง
Face each other and take a pose. Three, two,
ตรงนี้นะ
one, start. Maintaining your balance is key.
เอาละครับทุกคนเรามาออกกำลังกายกัน เหม็นเต่าอ่ะ กินรักแร้ออก
I'm quite jealous of your hair today.
ปวดรักแร้ออก ที่หลงกลเลยไหม เราจะแยกตัวเองกันตรงนี้
Stop! We have a winner!
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมสมาธิเจ้ามันช่างร้ายกาจ
ก็ตัวเองมัวแต่พูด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  ดูดิ ลงเรื่อยๆเลย
มาอีกรอบแล้วกัน
อีกรอบเหรอ
ปิดท้ายได้มายี่สิบกว่านาทีแล้วน่าจะพอประมาณละ
ได้ได้
น่าจะเอากีตาร์มาปิดท้ายเนาะ
Zen.
ไม่เป็นไร ขอได้ท่า ท่าที่มันแบบ อันนี้หน่อยแล้วกัน
Face each other and take a pose.
ใช่ไหม เราทำท่าถูกใช่ไหม
ไม่รู้
Three, two, one, start.
มือผมโคตรสั่นเลยครับผู้ชม
Bend those knees.
ไม่ให้ทนอะไรไม่ทน
Stop! We have a winner!
แพ้อยู่ดีอ่ะ
ลงไปซะ
อะไรกันเนี่ย โอ้ย
เย
โอ้ย้ แพ้รัวเลยพวกเกมอย่างนี้ เฮ้ยแต่ว่าชนะแพ้ก็พอเลยนะ โอ้ย
จะเล่นอีกรอบ
Ball cat.
ไม่ใช่ไม่เล่น โอเคครับผู้ชม เดี๋ยวสำหรับ วันทูสวิทช์ อ่ะอย่าเลื่อนสิ
เอาเหรอ
อืมสำหรับ วันทูสวิทช์ คลิปนี้เดี๋ยวขอเบรกปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปที่สอง ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะเลื่อนสิ ไปเจอกันใหม่ครับผม